เออลูกพ่อกินเท่าไหร่ก็ไม่ยอมโตเลยนะ กินเยอะๆกินเยอะๆจะได้โตไวๆ
ลุงครับลุงครับลุงลุงไก่ผมโตแล้วครับลุงตัวมันเริ่มเลย
ฮะ แล้วเอ็งให้มันกินอะไร
โอ้ยผมให้กินอาหารหมักชีวภาพสำหรับสัตว์ครับลุงได้ผลดีมากไก่ตัวมันเริ่มเลย
อาหารหมักชีวภาพเป็นไงอ่ะ
อาหารหมักชีวภาพสำหรับสัตว์ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากจุลินทรีย์ยังไงล่ะครับ เป็นสารเสริมในอาหารสัตว์ทดแทนการใช้สารเคมีและยาปฏิชีวนะ โดยใช้ธัญพืช เช่น กากถั่วเหลือง รำข้าว ปลายข้าวและข้าวโพดโม่ หมักกับจุลินทรีย์ช่วยให้ร่างกายสัตว์ถูกปรับสมดุล วัตถุดิบย่อยและดูดซึมง่าย มีเอนไซม์ช่วยย่อย อัตราการแลกเนื้อดีขึ้น และสุขภาพดีขึ้น การเจริญเติบโตสูง ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต แถมใช้เลี้ยงได้ทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำด้วยนะครับ
อืมว่าแต่เอ็งไปเอามาจากไหนเนี่ย
นี่เลยครับผมจากไบโอเทคสวทชจัดให้
เออดีเลย ถุงนี้ข้ายืมก่อนนะ
ยืม
ไก่ข้าจะได้โตไวๆไงข้าจะได้รวยๆ มาลูกพ่อมากินเร็วกึกกึกกึก
ไม่ กล้าเรียกด้วย
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย